สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลดีๆนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นหลวงปู่เกษมเขมโกนะครับ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ให้ความเคารพศรัทธานะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมทั่วประเทศนะครับ เรามาดูวัตถุมงคลของท่านกันเลยนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ รุ่นมหากุศลนะครับอย.นะครับ อธิษฐานจิตนะครับวันวิสาขบูชานะครับ ปี 2532 นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ ในทรงนี่นะครับ มีจีวรติดด้านหน้านะครับ ผมนะสวยงามนะครับ มวลสารดีนะครับ พิธีดีนะครับ ด้านล่างก็เขียนหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เนื้อแห้งนะครับ ปี 2532 แล้วนะครับผมนะ ท่านก็เป็นพระเกจิไม่ธรรมดานะครับ ลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศนะครับ เป็นของจริงของแท้ผ่านพิธีนะครับ ที่ได้ไปทำบุญมานะครับ ได้นำมาเผยแผ่นะครับ มาชี้แนะพูดคุยกันนะครับ แบ่งปันกันไปบูชานะครับ อีกหน่อยก็จะหายากนะครับ สิ่งดีๆนะครับ ที่หลวงปู่ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้นะครับ ผม ท่านก็เป็นพระดีนะครับ ทางสายเหนือนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับ ด้านหน้านะครับผมนะครับ มีจีวรติดที่หน้าอกนะครับ เนื้อแห้งนะครับ ก็นานแล้วครับ ปี 2532 นะครับ ด้านหลังเป็นอักขระยันต์นะครับ รุ่นมหากุศลนะครับอย.นะครับ อาหารและยานะครับ ปี 2532 นะครับ มียันนะ3ตัวข้างบนด้วยนะครับ สวยงามนะครับ ขนาดกำลังพอดีนะครับเลี่ยมขึ้นมากำลังสวยเลยนะครับผมนะครับ บารมีครูบาอาจารย์ท่านนะครับ หลวงปู่เกษมเขมโกนะครับ นำมาเผยแผ่นะครับ ท่านที่ศรัทธานะครับ ท่านมีความเชื่อนะครับ ในตัวหลวงปู่นะครับ รุ่นมหากุศลอย.นะครับผมนะครับ เจตนาดีนะครับ พิธีเยี่ยมนะครับ ควรค่าบูชานะครับ เมื่อเรามีความเชื่อนะครับ ความศรัทธานะครับ บูชาพระแท้ผ่านพิธีนะครับ มีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีปาฏิหาริย์นะครับผมนะครับ แต่คนเรานะครับต่างจิตต่างใจนะครับ เอาที่สบายใจนะครับผมนะครับ ด้านข้างนะครับ แห้งนะครับ สวยงามนะครับ อายุก็สร้างตั้งแต่ปี 2532 นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ฝากคนที่เรารักนะครับ คนที่เรานับถือนะครับ เป็นสิ่งมงคลนะครับนะ เป็นของดีนะครับ สวยงามนะครับ หลวงปู่เกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปี 2532 นะครับ รุ่นมหากุศลอย.นะครับ วันนี้นะนำมาชี้แนะแนะนำกันนะครับผมนะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับเช่าบูชานะครับ ก็สามารถติดต่อใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะครับ ด้านหน้าสวยงามนะครับ หลวงปู่เกษมเขมโกนะครับ หน้าตาท่านนะครับ ดูยิ้มนะครับดูแล้วมีเสน่ห์นะครับผมนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับท่านก็เป็นพระดีพระดังนะครับอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่กล่าวว่าได้อย่างสบายอกสบายใจนะครับ หลวงปู่เกษมเขมโกนะครับ นำมาเผยแผ่นะครับบารมีท่านนะครับ หลวงปู่เกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับ รุ่นมหากุศลอย.นะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับนำมาให้ชมกันชี้แนะกันนะครับพระแท้ๆนะครับผ่านพิธีนะครับ ผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับผมสุวิทย์วัตถุมงคลนะครับ ก็จะมีคลิปดีๆนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ